วันนี้เราทั้งหลายอยู่ที่นี่ส่วนหนึ่งแล้วก็พี่น้องอีกส่วนหนึ่งไปค่ายที่วังลี ขอบคุณพระเจ้าวันนี้เราทั้งหลายจะอยู่ที่นี่เพื่อนมัสการพระเจ้า ออกพระนามของพระองค์ แล้วขอการ ทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ควบคุมอยู่เหนือเราทั้งหลายนะครับ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าผู้สูงสุดพระบิดาเจ้าข้า เวลานี้เราทั้งหลายอยู่ที่นี่ ขอการเจิมจากพระองค์ โอ้ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าข้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมอยู่เหนือเราทั้งหลายสถานการณ์ต่างๆพระองค์เจ้าข้า พระบิดาเจ้า ที่เราจะนิ่ง แล้วก็ร้องสรรเสริญแด่พระนามของพระองค์ ยกพระนามของพระองค์ขึ้น ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เราทั้งหลายขอเปิดใจออกพระองค์ค่ะ โดยพระนามของพระองค์ เพื่อเราทั้งหลายจะเปิดปากออกและเปิดใจออกเพื่อสรรเสริญพระนามของพระองค์เจ้า โอ้ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าข้า ขอเจิมเราทั้งหลายเจิมสถานที่แห่งนี้พระองค์ค่ะทุกคนที่อยู่ที่นี่ทุกคนที่เข้ามาที่นี่พระองค์เจ้าค่ะ รับการเจิมจากพระองค์เจ้า รับการสัมผัสจากพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ โอ้ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้า เราทั้งหลายสรรเสริญพระองค์พระองค์ค่ะขอการ ปกป้องและปกคลุมที่นี่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เจ้าโดยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนฮาเลลูยา เราจะร้องเพลง เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามมีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวไม่หวั่นไหว มีพลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตข ของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงเราไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหว มีพลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงจะหวั่นไหวไม่หวั่นไหว มีพลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดิน เราจะเดินใน เราจะเดินในทางของพระเยซู ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เรามีพระเยซูคริสต์ ผู้สถิตอยู่ในเรา คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะทรงนำเรา และ พาเรา ไปในทุกๆที่ ที่เราไป ทุกๆที่ที่เราไปนั้น เราจะไปกับพระเจ้า แล้วจะไม่มีฤทธิ์อำนาจใดๆที่จะมา ต่อต้านหรือขัดขวางเราได้ เราสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ในพระคำของพระเจ้า บอกว่า ฮาเลลูยา ในมัทธิวบทที่10ข้อ32และ33บอกว่า เพราะฉะนั้นทุกคนที่จะรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราจะรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตอยู่ในสวรรค์ แต่ผู้ใดจะไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราก็จะไม่รับ ผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเรา ผู้สถิตอยู่ในสวรรค์ด้วย สรรเสริญพระเจ้า เราทุกคนที่ยืนอยู่ที่นี่ เรายอมรับว่า องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระเจ้าอาเมน ฮาเลลูยา เรายอมรับพระองค์และสรรเสริญพระองค์และยกให้พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา พระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาบัดนี้และนิจนิรันดร์ฮาเลลูยาบัดนี้และนิจนิรันดร์ พระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาบัดนี้และนิจนิรันดร์ฮาเลลูยาบัดนี้และนิจนิรันดร์ สรรเสริญพระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่ องค์อัศจรรย์พระบิดานิรันดร์จอมราชันและจอมเจ้านายพระองค์ทรงพระชนอยู่ฮาเลลูยาพระองค์ทรงพระชนอยู่ พระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาพระคริสต์เป็นพระเจ้าของเราชาวโลกาบัดนี้และนิจนิรันดร์ฮาเลลูยาบัดนี้และนิจนิรันดร์ สรรเสริญพระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่ องค์อัศจรรย์พระบิดานิรันดร์จอมราชันและจอมเจ้านายพระองค์ทรงพระชนอยู่ฮาเลลูยาพระองค์ทรงพระชนอยู่ สรรเสริญพระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่ องค์อัศจรรย์พระบิดานิรันดร์จอมราชันและจอมเจ้านายพระองค์ทรงพระชนอยู่ฮาเลลูยาพระองค์ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงพระชนอยู่ฮาเลลูยาพระองค์ทรงพระชนอยู่ เถิดพระเจ้าเป็นความรอดของข้าข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลยเพราะพระเจ้าเป็นกำลังและบทเพลงของข้าข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลยลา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  เถิดพระเจ้าเป็นความรอดของข้าข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลยเพราะพระเจ้าเป็นกำลังและบทเพลงของข้าข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลยลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้พระเจ้าผู้สูงสุดพระองค์เจ้าข้า ภายในใจของเราทั้งหลายพระองค์ ตื่นเต้นและยินดีในพระองค์เจ้า โอ้ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาแด่พระเจ้าผู้สูงสุด ฮาเลลูยาแด่พระเจ้าผู้ทรงอยู่กับเราทั้งหลาย และปกป้องเราทั้งหลายทุกคน ทั้งหลายสรรเสริญพระองค์ โอ้ฮาเลลูยา จิตใจของเราทั้งหลายเปิดออกสรรเสริญพระองค์เจ้า สรรเสริญแด่พระนามของพระองค์ สรรเสริญแด่พระนามของพระองค์ ฮาเลลูยา เราร้องฮาเลลูยาพระนามของพระองค์เจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญ โอ้ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า สรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า สรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า ฮาเลลูยา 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 สรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า ฮาเลลูยา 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 ดวงใจของข้าเผาผลาญร้อนรนเต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานไม่มีวันสูญไปเป็นไฟ ที่มีฤทธิ์ไม่สิ้นสุดโอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า ดวงใจของข้าเผาผลาญร้อนรนเต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานไม่มีวันสูญไปเป็นไฟ ที่มีฤทธิ์ไม่สิ้นสุดโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา เลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าโอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า ยะโฮวายีเรพระผู้จะเตรียมพระคุณมากล้นล้นเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้ายะโฮวายีเร พระผู้จะเตรียมพระคุณมากล้นล้นเพื่อข้า พระเจ้าทรงจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้า พระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า ยะโฮวายีเรพระผู้จะเตรียมพระคุณมากเลิศล้นเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้ายะโฮวายีเรพระผู้จะเตรียมพระคุณมากเลิศล้นเพื่อข้า พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มของข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มของข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มของข้า ทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าทรงเตรียมอย่างเพื่อข้า พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้า พระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า พระเจ้าทรงเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยา สรรเสริญแด่พระเจ้าผู้สูงสุดพระบิดาเจ้าข้า พระองค์เจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมสำหรับทั้งหลายทุกคนในวันนี้ และวานนี้และต่อไปพระองค์ข้า เราทั้งหลายวางใจในพระองค์ เราทั้งหลายวางใจในพระเจ้าผู้สูงสุด พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกนี้พระองค์ข้า พระบิดาเจ้า โลกทั้งโลกจักรวาลทั้งจักรวาลพระองค์ทรงสร้างโดยพระดำรัสของพระองค์ และพระองค์สถิตอยู่กับเราทั้งหลาย พระองค์ประทับในใจของเราทั้งหลาย โอ้ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าข้า ฉะนั้นเราทั้งหลายจึงเชื่อว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมทุกอย่างพระองค์ข้า โอ้ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าข้า แม้จิตใจของเราทั้งหลายนั้น บางครั้งจะอ่อนล้า แต่พระเจ้าผู้ทรงประทับอยู่กับเราทั้งหลายนั้นเป็นพระเจ้าที่เข้มแข็งพระองค์เจ้าข้า เราสรรเสริญพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สาธุการแด่พระเจ้า สาธุการแด่ พระเจ้า และทุกสิ่งที่มีอยู่ภายในข้าสาธุการแด่ พระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้า และทุกสิ่งที่มีอยู่ภายในข้าสาธุการแด่ พระเจ้าสาธุการแด่พระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้า และทุกสิ่งที่มีอยู่ภายในข้าสาธุการแด่พระเจ้าและทุกสิ่งที่อยู่ในใจข้าและทุกสิ่งที่มีอยู่ภายในข้าสาธุการแด่พระเจ้า ฮาเลลูยาพระองค์เจ้าข้า ทุกสิ่งที่อยู่ภายในของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นพระองค์ ร้องสาธุการแด่พระนามของพระเจ้าผู้สูงสุด พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และเป็นพระเจ้าที่มีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์เจ้า ฉะนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะมีอำนาจเหนือเราทั้งหลายนอกจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เราทั้งหลายสรรเสริญพระองค์เจ้า สรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญแด่พระเจ้าผู้สูงสุด พระเกียรติพระสิริ ไอศวะสวรรยานุภาพเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอถวายสาธุการแด่พระเจ้าผู้สูงสุดฮาเลลูยา สาธุการแด่พระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้า และทุกสิ่งที่มีอยู่ภายในข้าสาธุการแด่ พระเจ้ สาธุการแด่พระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้า และทุกสิ่งที่มีอยู่ภายในข้าสาธุการแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลูฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาเราขอร้องฮาเลลูยาแด่พระเจ้าผู้ทรงสุน ฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าผู้ทรงสุน ขอทรงปกคลุมเราหลายด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระเจ้าข้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้า ให้ผู้ที่มีปัญหา รับคำตอบจากพระเจ้า และให้ผู้ที่เจ็บป่วย ได้รับการรักษาจากพระองค์เจ้าเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าแพทย์ผู้ประเสริฐพระเจ้าค่ะฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าค่ะเราทั้งหลายอยู่ที่นี่ รับการปกคลุม โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 โอ้ระบัดฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ในการครอบครอง ภายในเราหลายในการ ควบคุมในเราหลายพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาในการสัมผัสแตะต้องเราทั้งหลายทุกคนพระเจ้า เรารู้ว่าพระเจ้า อยู่ที่นี่ และสัมผัสจิตใจของเราทั้งหลายทุกคน ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้พระเจ้าผู้สูงสุดพระเจ้า สรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระองค์ องค์พระเจ้าของเราทั้งหลายทุกคน พระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลายทุกคน พระนามของพระองค์เป็นพระนามศักดิ์สิทธิ์พระองค์ค่ะ พระนามของ พระองค์นั้นเป็นพระนามที่ดีเลิศ พระองค์ค่ะ เมื่อเราทั้งหลายอยู่ในพระองค์ พระนามของพระองค์ อยู่ในเรา สรรเสริญพระองค์เจ้า สรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าผู้สูงสุด สรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาขอบพระคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า